สวัสดีครับกลับมาพบกับสล็อตโจ๊กเกอร์มาเช่นเคยนะครับผมวันนี้อยู่เกมวาแชนแพนด้าเหมือนเดิมเลยวันนี้ก็มีทุนมา 1,094.50 นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะปรับ bet ไปที่ 20 แล้วก็มันจะได้ 50 เกมนะครับผมจัดไป ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องสล็อตโจ๊กเกอร์ยันวานด้วยแล้วกันนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ให้ท่านผู้ชมได้ชมต่อไปนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์ด้วยละกันกดแชร์ด้วยละกันนะครับผม โอเคใน run แรกนี้ก็ 50 เกม ก็ไม่ติดนะครับผมโอ้โห ตอง8มาเลยนะเมื่อกี้ <laughs> โอเคเราก็ run ไป run ที่2กันดีฝ่า นะ แล้วก็กดไปกัน กดล้างรอบไปก่อนนะครับผม รอบแรกไม่ติดก็ลองละกดล้างไปเลยนะฮะ ลองกดล้างไปก่อนเล่นแบบธรรมดาดูก่อนแป๊บหนึ่ง ขออีกสักทีหนึ่งเป็นไงโอ้โหก็ยังติดอยู่เหมือนเดิม อ่ะขออีก เฮ้ย เอ้า ไม่ต้องซื้อกันเลยทีเดียวครับผมติดเองเลยครับผม scatter ยิงยาง3ตัวขาวดำเหมือนเดิมกับ10เกม free spin รู้กันว่าเวลาพนะจะมาสักกี่ตัวครับ โอเคครับผมมาแล้ว1ตัวฮะ ยังมาอยู่1ตัวครับผม ดูซิว่าติดเองจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมมาแล้วครับ2ตัว ก็ยัง2ตัวอยู่เหมือนเดิมนะครับตอนนี้เหลืออีก5เกมนะฮะ มาอีก1ครับผมเป็น3ตัวเหลืออีก4เกมครับผม มาอีก2ตัวเหลืออีก3เกมไม่มีอะไรคืบหน้าเลยนะครับผม มาอีก1โอ้โหกองอยู่ข้างหลังจบเลยอย่างนี้ อ่ะเหลืออีก2เกมสุดท้ายยังไง มา1ตัว บิ๊กวินปลอบใจไป1ทีครับผม เหลือรอบสุดท้ายเป็นยังไงมั่งมาอีก1ตัว ธรรมดาไปครับผมในรอบนี้ก็จบลงด้วยที่554นะครับผมโอ้โหอยู่ดีก็ติดเองนะครับในรอบนี้ โอเคก็ไม่เป็นไรแล้วก็มีทุนขึ้นมาอีกแล้ว เราก็ เล่น bet เดิม20กับ70รอบจัดไป รอบที่3นี้เราซื้อเองเลยนะครับเอา10เกมติดนะครับผม scatter โอ้โหเจ๋งไปเลยฮะ ยิงยาง3ตัวขาวดำเหมือนเดิมเลยทุกครั้งนะฮะกับ10เกม free spin แล้วเรามาลุ้นว่าไวรัสแพนด้าจะมาสักกี่ตัวนะครับผม จัดไป มาแล้ว1ตัวครับผม bet 20นะครับ ทุน 1,090 กว่า โอ้โหมาอีก3ตัวครับผมเหลืออีก7รอบครับผม เหลืออีก6รอบครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ยจะมาไหมน่ะ เอ้าติด scatter อีกสักครั้งครับผมบวกอีก5เกมนะฮะเป็น15เกม แล้วตอนนี้ก็เหลือ10เกมนะฮะ โอเคมาอีก1ตัวเป็น5ตัวครับผม ยังอยู่5ตัวอยู่เหมือนเดิมครับผม มาอีก1ตัวครับ แล้วยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องสล็อตโจ๊กเกอร์หวังด้วยละกันนะครับผมท่านผู้ชม ก็มาเพิ่มอีกแล้วครับผมไวล็อกแพนด้า big win ไป1ทีครับผมเอาแล้วครับมีเซอร์ไพรส์หรือเปล่า มาอีก1ตัวครับ big win ไป1ทีครับ ตอนนี้ไวล็อกแพนด้าก็มา9ตัวแล้วนะ โอ้โห เหลืออีก3รอบสุดท้ายจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ไหม มาอีกหนึ่ง super win ครับผมโอ้โห เป็นไง มาอีกหนึ่งครับผม eagle spin ครับโอ้โหตอนนี้ก็ทะลุ 2,000 ไปแล้วนะ มาอีกหนึ่งยังไง mega win ปิดท้ายไปเลยนะครับผม โอ้โหสุดจริงๆครับผมในรอบนี้ รอบนี้ก็จบลงกันไปที่ 2,764 นะฮะ โอ้โห เจ๋งเป้งไปเลยครับผม บวกก็ประมาณ 3,001 ประมาณนี้นะ ประมาณนี้ประมาณนี้ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามช่องสล็อตโจ๊กเกอร์มาอีกสักครั้งหนึ่งครับผมโอ้ยแจ็คพอตแจ็คพอตมาไหม ไม่มาครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม